หมด แถว ตรง ยกอก ตึบ
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รับเทียนจากเจ้าหน้าที่ และเริ่มต่อกันเป็นระยะนะครับ
จังหวัดพิษณุโลก ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เมื่อจุดเทียนแล้วนะคะ ยืนอยู่ประจำที่นะคะ เพราะว่าจะมีการบันทึกเทปในช่วงที่จุดเทียนนะคะ แล้วหลังจากนั้นถึงจะทำความเคารพพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ท่านได้ร่วมกันในการจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 เป็นต้นมา พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ทรงตระหนักในความเป็นอยู่ของราษฎรที่ต้องเผชิญปัญหาที่ทำกิน พระองค์คือกษัตริย์นักพัฒนายิ่งใหญ่แท้จริง ทรงเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน การอยู่อย่างสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ อันได้แก่ยกย่องพระเกียรติคุณ ให้ปรากฏอย่างแพร่หลายกว้างขวางมาโดยตลอด กันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ท่านแต่งเครื่องแบบเต็มยศ มีดวงประทีปและดวงใจของชาวไทย ทรงแผ่พระบารมีอันเป็นวิสุทธิ์ไพศาล ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับปวงประชาชาวไทย
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หมดแถว ตรง ยกอก ตึบ
เพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด ฉบับที่การค่ะ ผ่านทางช่อง ฉบับที่การค่ะ ผ่านทางช่อง
วัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะและดิฉันสุพร